พร้อมไหมวิธีแกะนะครับ เทปูนให้เต็มนี้ ให้เต็มพื้นนี้แล้วก็พอปูนหมาดๆก็ดึงชิ้นส่วนชิ้นนี้ขึ้นมา หมาดๆนะครับอย่าให้มันแข็ง ชิ้นส่วนนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ออกทั้งหมดเลย ฝาปิดจะมี ข้างหน้าและด้านหลังนะครับแต่ว่าต้องรอให้ปูนแห้งก่อนแล้วถึงจะออกได้ ต้องให้ปูนมันอยู่ตัวแข็งตัวก่อน ถึงจะออกได้ เริ่มจากนี่เลยนะครับ เคาะนิดเดียวพออย่าเคาะแรง ขั้นตอนต่อไปก็คือฝาปิด เอาตัวหนอนออกมา ทั้งสองด้านนะครับ
เออเนี่ยไปเลย ไม่ได้เส้นแล้ว
จากนั้นก็
อันนู้น
ตัวนี้ครับยกออก
นี่อย่างนี้
แต่ต้องใช้คนสองคนนะครับคนเดียวยกไม่ไหวมันหนัก แล้วก็อันนี้คือเสาเอาเสาออกนะฮะ แล้วก็พอเสาออกปุ๊บอันนี้ชิ้นส่วนชิ้นนี้ออกมาอีก แล้วก็เหลือเสา ก็เอาเสาออก แล้วแผ่นนี้ก็ถ้าจะเทต่อไปก็ทาน้ำมัน ต่อไปคานนะครับ <coughs> คานก็ เอานี้ก่อนออกก่อน
อันนี้ต้องแก้
เอานี้ออกก่อน
ทำอะไรอีก
จากนั้นก็ เหล็กคัดครับตัวนี้จะเป็นเหล็กคัดไม่ใช่ ตัวหนอน ทั้งสองด้านเหมือนกัน
คืออะไรอะไร
ทีนี้ ก็ เอานี่ออกมา แล้วก็ยกเสาออก ชิ้นที่สองก็ เอาออกมาแล้วก็ ชิ้นที่สาม มันเป็นอย่างนี้แหละครับ